สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กใบเตยสูตรนึ่งทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ นี่นะคะเค้กใบเตยของเราก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟูหอมหวานกำลังดีไม่หวานมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปในชามผสมตามด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายสำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะจากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อมือตีแบบนี้นะคะเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นมรสจืดน้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำใบเตยสูตรเข้มข้นลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี สำหรับวิธีทำน้ำใบเตยนะคะเราก็จะนำใบเตย5ใบปั่นรวมกับน้ำสะอาดปั่นเสร็จแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำกรองเสร็จแล้วเราก็ตวงให้ได้50 ml นะคะเพราะว่าเราจะใช้อยู่ที่50 ml ค่ะต่อไปก็จะใส่แป้งเค้กลงไปผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดา เสร็จแล้วเราก็จะทำการร่อนแป้งเพื่อให้แป้งของเราเนียนละเอียดขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือนะคะค่อยๆตีเพื่อให้แป้งของเราละลายดีค่ะ สำหรับแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งเป็นเวลา10นาทีค่ะ สำหรับแป้งของเราก็พักครบเวลา10นาทีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะทำการคนแป้งแบบนี้สักประมาณ 3-4 รอบเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำถ้วยอลูมิเนียมมาวางในซึ้งตามด้วยถ้วยจีบที่เป็นสีแดงวางซ้อนลงไปนะคะ ต่อไปก็จะตักแป้งใส่นะคะสำหรับแป้งเราก็จะไม่ตักให้เต็มถ้วยนะคะเราจะตักใส่ประมาณเศษ3/4ของถ้วยค่ะ นี่นะคะก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะเวลาเรานำขนมไปนึ่งนะคะขนมก็จะฟูเต็มถ้วยพอดีนะคะ สูตรนี้เราตักแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด7ถ้วยค่ะ แล้วก็ตักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำขนมไปนึ่งกันเลยนะคะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้ว เราก็จะหรี่ไฟลงให้เหลือไฟกลาง นำซึ่งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อ นึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา 20 นาที หรือจนกว่าเค้กใบเตยของเราจะสุกดีค่ะ สำหรับเค้กใบเตยของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมากลิ่นหอม สีสวย หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ พอเรายกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำเค้กใบเตยออกจากถ้วยอลูมิเนียมทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะนำเค้กใบเตยมาพักทิ้งไว้ในตะแกรงเพื่อให้เย็นสนิทค่ะ เค้กใบเตยของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันค่ะ เนื้อขนมก็จะมีเนื้อที่นุ่มฟูหอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆอร่อยๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ